ก็อยากกลับมาเล่นชลบุรีนะครับพาชลบุรีได้แชมป์ครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยากจะได้เลยครับก็อยากพาคนไทยไปบอลโลกครับ จำได้ก็เนี่ยถ้าแบบใหญ่ๆก็ช้างเนี่ยครับพี่ที่ได้ไปอังกฤษนะครับ ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างครับก็ได้เห็น นักฟุตบอลอาชีพได้เห็นแบบติดขอบสนามครับได้รู้ว่านักเตะอาชีพเขาทำยังไงดูแลตัวเองยังไงครับผม
ตำแหน่งประตูมันขาดครับ ประตูเขาเจ็บครับ โค้ชก็เลยแบบ ลองเอาไปเล่นดูเพราะว่าเห็นแบบสูงครับ ก็ ปรากฏว่าเล่นได้ครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่แบบตัวเองมามาถึงจุดนี้ได้แบบ จากตอนแรกที่เตะบอลไม่เป็นเลยครับ ก็หลังจากกลับมาก็ อยากเป็นนักเตะอาชีพครับ แล้วก็อยากติดทีมชาติ
ในเรื่องของช้างจูเนียร์นะครับเด็กเด็กอายุรุ่น สิบสาม ปีที่แข่งกันทั่วประเทศ น้องๆหลายคนในทีม Fox Hunt ก็ได้ผ่านโรงเรียนเรามาก่อนนะครับ แล้ววันนี้ก็พัฒนาตัวมาเรื่อยๆวันนี้น้องๆก็อายุ สิบหก สิบเจ็ด กันแล้วนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ใน Fox Hunt รุ่นที่ ห้า นะครับ พร้อมที่จะไปเรียนต่อแล้วก็ไปเรียนฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ เราก็หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยคงจะใช้โอกาสนี้นะครับ ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ แล้วก็ไปพัฒนาตัวเอง สามารถทำให้ตัวเองมีความเก่งนะครับ พร้อมกลับมาที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาตินะครับ ทีมสโมสรนะครับ แล้วก็พัฒนาวงการฟุตบอลบ้านเราให้เติบโตต่อไป